พืชริมรั้วอย่างชะอม หากมีการจัดระบบการปลูกให้ดี ก็ถือเป็นอีกพืชชนิดหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามค่ะ อย่างที่คุณธนกฤษ อนุพลพร มีเทคนิคในการปลูกชะอม ที่จะสามารถเก็บผลผลิตและทำงานได้อย่างสะดวกค่ะ
แค่การจัดวางระบบความห่าง ความถี่ของต้นแค่นั้นว่าเราจะจัดการมันได้แค่ไหน ลักษณะว่าเราทำไงให้เราทำงานได้สะดวก ต้องความกว้างอ่ะอยู่ประมาณที่เมตรสามสิบในการเดินของเรา และระหว่างต้นเนี่ยสักเมตรหนึ่งเพราะเวลามันแตกพุ่มแล้วอ่ะมันจะชนกันพอดีอ่ามันจะไม่เบียดกันเกินไป และยอดมันก็จะได้อวบเพราะมันเหมือนได้อากาศ
โดยปกติแล้ว ชะอมเป็นพืชที่ต้องเก็บในช่วงเช้า เพราะถ้าสายแดดแรง ยอดจะแตกและทำให้ราคาตก
หลังจากว่าเราตัดยอดไปด้วยเราก็จะแต่งกิ่งไปด้วย แต่ถ้าเราไม่ค่อยตัดเนี่ยมันก็จะไม่แตกยอดนะ มันจะอันอยู่ของมันลักษณะนั้น ตัดไปแล้วหนึ่งวันเนี่ยนะเราก็ปล่อยยอดเล็กไว้อีกสัก สามสี่ วันแล้วก็กลับมาตัดที่เป็นยอดเล็กที่เราทิ้งไว้ตั้งแต่ครั้งแรก ถ้าจัดการดีก็เหมือนเราเว้นล็อกล็อกล็อกสี่วันแล้วก็กลับมาเวียนตัดแปลงเก่าได้
เมื่อเก็บชะอมเสร็จแล้ว จะนำมาพรมน้ำให้ชุ่ม และเริ่มทำการมัดกำ ซึ่งในหนึ่งมัดจะหนักอยู่ที่ประมาณสองขีด แล้วจะนำมาจุ่มน้ำปูนแดง เพื่อให้คงความสด วิธีนี้ถนอมอายุชะอมได้นานขึ้นค่ะ
สมัยก่อนที่ว่าแม่ทำอะไรมันกรอบ ก็ดูว่ามันก็ไม่มีสารเคมีอะไรก็ลองดูน้ำปูนแดงมันจะสดไหมกรอบไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองมันก็กรอบมันก็คงความสดได้เหมือนกันดีกว่าเราไปใช้พวกสารเคมีมันไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพคนบริโภคด้วยก็อย่างดีกว่าคนปลูกเราก็สามารถเอามาทานได้เหมือนกัน คือเรามองดูว่ามันคือพืชริมรั้วแต่ถ้าการจัดการของเรามาจัดการให้ดีนะมาทำเป็นระบบให้ดีทุกอย่างมันก็สามารถเป็นอาชีพ จากอาชีพเสริมมันสามารถกลายเป็นอาชีพหลักได้เลย
พืชมีหนามและกลิ่นแรง สร้างความมั่นใจให้ธนกฤษมุ่งมั่นกับการปลูกพืชชะอมมากขึ้น ทุกวันนี้สร้างรายได้แทบทุกวันค่ะ